หวัดดีเจ้า มาแก๋งเห็ดเผาะก่าเจ้า เอามาแก๋งแล้วเนาะ ซื้อมาวันนั้น ครึ่งกิโล แล้วก็มีพริกแก๋ง ใบแมงลักกับชะอมเจ้า เก็บเอาหลังบ้านเนี่ยเนาะ ไปเจ้า เฮาไปแก๋งกั๋นเนาะ แก๋งเห็ดเผาะ หรือว่าเห็ดถอบ ภาคเหนือเปิ้นฮ้องว่าเห็ดถอบเนาะ เห็ดถอบกับเห็ดเผาะอันเดียวกั๋นเจ้า เอาพริกแก๋งลงไปเจ้า ตะไคร้นี่ หั่นใส่ก็มี แล้วก็ต๋ำใส่ตวยพริกก็มีเนาะ ตะไคร้เนาะ เอาน้ำป๋าร้าใส่ต๋อนนี้เลยเจ้า เพราะว่าน้ำป๋าร้าป้าดาวนี่บ่ได้ต้มเนาะ มันจะได้สุกเจ้า เอาน้ำย่านางใส่เจ้า เอาเห็ดใส่เลย สั่งซื้อมาเนาะ เวลาจะมีคนไทยบินมาเมืองนอก ตี้เปิ้นขายของอะเจ้า เปิ้นก็จะแชร์ตางเฟซบุ๊กเอี้ยกะ ว่าจะมีใผเอาพ่อง จะเอากี่กิโล ถุงนึ่งแค่ครึ่งกิโล เฮาก็เอาสองถุงสามถุงก็ว่าไป เปิ้นก็จะจด จด จดเนาะ ทีนี้มาเถิงเมืองนอก เปิ้นก็เอามาส่งหื้อเจ้า เก็บเงินปลายทาง ครึ่งกิโล 2,500 เยนเจ้า 1,000 เยนตก 230 กว่าบาทเนาะ เกือบ 40 เนาะ 240 อี้เนาะ มัน 2,000 เยน 480 หั้นหนำ 500 เยนนะเจ้า ตก 500 ป๋ายเจ้า ครึ่งกิโลเนาะ บ่รวมค่าส่งนะ ป้าดาวสั่งมาสามถุงเจ้า กิโลครึ่งเนาะ ครึ่งกิโล 500 ป๋ายเจ้า เปิ้นเอามาขายเมืองนอก แต่ก็กิ๋นอยู่เนาะ เวลาเปิ้นขนลงมานะเจ้า วันเดียวหมดเลย เปิ้นต้มสุกเจ้า เวลาเปิ้นทำตี้เมืองไทยนะ ต๋อนล้าง ต๋อนต้ม เปิ้นจะถ่ายคลิปส่งมาหื้อชมเจ้า เปิ้นจะแชร์มาตางเฟซบุ๊กเนาะ ว่าเจ้านี่เปิ้นทำจาใด สะอาดจาใด กะต๋อนล้าง วิธีล้างแบบไหน ต๋อนต้ม อันนี้เปิ้นต้มมาแล้วนะเจ้า ต้มแล้วก็เปิ้นเอาไปล้างหื้อสะเด็ดน้ำ แล้วก็เปิ้นแพ็คถุงสูญญากาศ เอาใส่เครื่องบินมาเจ้า คืนเดียว เปิ้นเอาใส่ช่องฟรีซมาก่อเจ้า เครื่องบินก็มีลอ แต่ถ้าคนตี้เปิ้นเอามาบ่นัก เปิ้นเอาใส่ช่องฟรีซจากบ้านเฮามาแล้วเนาะ บ้านเปิ้นมีตู้เย็นน่ะ พอจะมาตี้สนามบิน มันเห็ดมันต้มแล้วมันบ่เสียหรอก เปิ้นเอาใส่กล่องโฟมเจ้า เนี่ย เปิ้นเอาแจ้ช่องฟรีซ แล้วก็เวลาขึ้นเครื่องเปิ้นเอาใส่กล่องโฟมเจ้า บินลงมา เอาใส่ต๊องเครื่องเจ้า ถ้าคนตี้เปิ้นก๊าขายเยอะๆ เปิ้นก็แบบเสียภาษี ในเครื่องบินก็มีตี้แจ้เย็นแล้วเจ้า ต๊องเครื่องบินน่ะ แก๋งก็ประมาณ 15 นาที หรือว่า 20 นาทีเจ้า ฮะ ได้กิ๋นละปี๋นี้ ปี๋ก่อนๆ มานะ ป้าดาวสั่งเห็ดถอบ เห็ดเผาะกระป๋องเจ้า เป๋นกระป๋องก็มีเนาะ ในเมื่ออยากกิ๋น กิ๋นไปเต๊อะ อดมันเยียะหยังเจ้า อายุปานนี้แล้ว บ่เก็บหื้อใผแล้วเจ้า หลานคนก็บ่มีเนาะ หลานของตั๋วเก่านี่นะบ่มีเจ้า มีลูกเพียงคนเดียว ลูกก็ทำงาน หาเลี้ยงตั๋วเก่าได้แล้วเจ้า ลูกอายุ 40 ป๋ายแล้ว ทำงานเป๋นหลักแล้วเนาะ บ่ห่วงหยังสักอย่างแล้วต๋อนนี้ ต๋อนหนุ่มๆ สาวๆ อดกิ๋นมานักละเจ้า ต๋อนนี้กิ๋นละ มีหยังก็กิ๋นหมดละเจ้า ต๋อนหนุ่มๆ สาวๆ นี่กั๋วอ้วน อดกิ๋น ผอมเหลือแขนแต่ต๋ามปากนี่เจ้า กิ๋นหยังก็กั๋วอ้วนนั่นนะ ต๋อนนี้กิ๋นหมดละ บ่อดละเจ้า แกงประมาณ 15 นาที หรือ 20 นาที ความเผ็ดแล้วแต่ชอบใผชอบมันเนาะ ของป้าดาวนี่เผ็ดนั่นเนี่ยเจ้า ใจ๊พริกขี้หนูเนาะ ใส่ผงชูรสเจ้า นิดนึ่งก็พอแล้ว แก๋งเห็ดน้ำอ้อเจาะเจ้า เหมาะขนาด หอมสด จะสด เจ้า ใบแมงลัก ใบโหระพา ชะอม ชะอมใส่บ่เยอะเจ้า ใส่หมอกพอได้กิ๋นเนาะ เหมาะขนาดเจ้า ทำกั๋นดูเจ้า บ้านเฮาก็คงจะแพงอยู่อะ กิ๋นไปเต๊อะ ปี๋ไหนจะมีสักครั้งนึ่งเนาะ แก๋งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งเห็ดเผาะ หรือว่าเห็ดถอบ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ